ผมอาจารย์วรวิทย์ บารู พรรคประชาชาติเขต1ปัตตานีนะครับ วันนี้ถือโอกาสในช่วงจังหวะพอดีนะครับวันนี้ <coughs> วันที่ กองเรือนะครับ Global Sumud Flotilla ได้ไปยังเขตน่านน้ำสากล และได้ปฏิบัติการของทางอิสราเอลเนี่ยได้ปฏิบัติการจับกุม จนกระทั่งขณะนี้ก็หลายชาตินะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเราก็คือมาเลเซียเนี่ยก็หลายสิบคนโดนจับนะครับ ทางนี้ในพรรคประชาชาติจึงอยากจะแถลงข่าวจุดยืนของพรรคประชาชาติ ในการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวปาเลสไตน์ และการประณามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยรัฐอิสราเอล พรรคประชาชาติขอแถลงจุดยืนอย่างมั่นคงในการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวปาเลสไตน์ ซึ่งกำลังเผชิญกับวิกฤตทางด้านมนุษยธรรม อย่างรุนแรงในฉนวนกาซาและดินแดนอื่นๆที่ถูกยึดครอง โดยพรรคขอสนับสนุนการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์เพื่อสิทธิในการกำหนดตนเอง เสรีภาพและความยุติธรรมอย่างเต็มที่ พรรคประชาชาติประณามการใช้ความรุนแรงอย่างเป็นระบบ และไร้ความจำแนกของขบวนการหรือระบอบไซออนิสต์ของอิสราเอล ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือจีโนไซด์ ตามความหมายในอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและการลงโทษอาชญากรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ค.ศ. 1948 การโจมตีพลเรือนอย่างต่อเนื่องรวมถึงสตรีเด็กบุคลากรทางการแพทย์ และสื่อมวลชน การทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างจงใจ ตลอดจนการขัดขวางการส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขัดขวางกองเรือ Sumud Global Sumud Flotilla ซึ่งกำลังนำความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นานาชาติมุ่งหน้าสู่กาซา ถือเป็นการลบหลู่จิตสำนึกของมนุษยชาติและจำเป็นต้องยุติโดยทันที พรรคประชาชาติขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศ องค์การสหประชาชาติ องค์การความร่วมมืออิสลามกลไกระดับภูมิภาคตลอดจนรัฐบาลไทย ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและเด็ดขาด เพื่อให้เกิดการหยุดยิงอย่าง ถาวรและเร่งด่วน คุ้มครองพลเรือนและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่เป็นธรรม และครอบคลุมบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิอันไม่อาจเพิกถอนได้ของประชาชนชาวปาเลสไตน์ พรรคประชาชาติขอยืนยัน พันธกิจในการยึดมั่นสันติภาพความยุติธรรม และหลักสิทธิมนุษยชน และจะยังคงผลักดันปกป้องศักดิ์ศรีและสิทธิของชาวปาเลสไตน์ในเวทีระหว่างประเทศในทุกระดับครับขอขอบคุณครับ
หนึ่งหัวใจหนึ่งเสียงหนึ่งมนุษย์ Cahaya dunia Sumut selamanya.